มีเพื่อนของเราถามว่าขณะตั้งครรภ์อยู่ตรวจพบความดันโลหิตสูง แบบนี้ถือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงเหมือนกับคนทั่วไปไหม ผมบอกว่าเป็นโรคเฉพาะนะครับ คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง แล้วตรวจพบ ครั้งแรกนะในขณะที่ตั้งครรภ์เขาเรียกว่า pre-eclampsia นะครับ PRE ขีดนะครับ ECLAMPSIA ลองไป search ใน Google ได้ ถือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดในหญิงตั้งครรภ์นะครับ แต่คำถามก็คือมันจะกลายเป็นความดันโลหิตสูงหลังจากที่เราคลอดลูกไหมแล้วแต่คน บางคนเนี่ยกลายเป็นโรคความดันโลหิตสูงไปเลยนะครับเรื้อรังไปเลยก็คือหลังคลอดแล้วความดันโลหิตก็ยังสูงอยู่นะครับ แต่อย่างแฟนผมเนี่ยเป็น pre-eclampsia จริงๆ ก็คือ พอหลังจากที่คลอดลูกเสร็จปุ๊บความดันลงมาอยู่ปกติเลยครับ แสดงว่าการตั้งครรภ์ส่งผลทำให้เกิดความดันโลหิตสูงชั่วคราวนะครับ ดังนั้นผมบอกไม่ได้เลยและทำนายไม่ได้ ต้องรอจนกระทั่งคลอดลูกถึงจะบอกได้นะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงดีเราถึงไม่อยากให้ลูกเราเนี่ยหรือตัวเราเองนะครับมีโอกาสเป็นความดันโลหิตสูงนะครับ แนะนำให้ทาน chelated magnesium เดี๋ยวนี้มีอาหารเสริมหลายยี่ห้อมากๆเลยที่สกัด chelated magnesium จากธรรมชาตินะครับ ผมก็ทานอยู่นะครับ ทานใน New CB New CB เนี่ยจะใส่วิตามินซีจากธรรมชาติใส่ซิตรัสนะครับ ใส่วิตามิน B1 ถึง 12 จากพืช ใส่ D3 จากพืช แล้วก็ใส่ chelated magnesium ตัวนี้จะช่วย มาก ๆ เลยนะครับ ในการที่จะช่วยควบคุมระดับความดันแล้วแมกนีเซียมเนี่ยก็เป็นสารตัวหนึ่งเลยนะที่เป็นแร่ธาตุที่มนุษย์เนี่ยเอาไปแปลงสภาพนะครับทำให้อยู่ในรูปของยาในการป้องกันอาการชักจากคนที่ความดันสูงขณะตั้งครรภ์ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นใครก็ตามศึกษาเรื่องนี้จะรู้เลยว่าตัวแมกนีเซียมเนี่ยควรจะทานทุกวันตลอดชีวิต เพราะมันใช้ในหลาย ๆ ส่วนของร่างกายมาก ๆ เลย ส่วนใครก็ตามอยากดูสูตรของ New CB ที่ผมกับแฟนทานอยู่นะครับ พิมพ์คำว่า New CB แคปหน้าจอแล้วก็สอบถามแอดมินได้เลย ส่วนใครก็ตามชอบความรู้สั้น ๆ แบบนี้ตอบคำถามปลดล็อกนะครับใน 3 นาทีนะครับ สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจผมได้นะครับ ผมจะได้ทำคลิปแบบนี้ให้กับเพื่อนๆทุกวันนะครับ วันนี้ทำคลิปจากฮ่องกงแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ